รู้สึกว่าวันแรกเราคงจะไม่ได้เขียนอะไรที่ดีนะ แบบเครียดจัง พอผ่านไปอีกหน้านึง พอเราได้คำใหม่ ได้วิธีคิดใหม่ นุกรู้สึกว่าเอาง่ายๆนะคะ แค่ตอนแรกที่นุกรู้สึกว่าทำไมต้องเป็นเราวันแรก วันที่สองคือป่วยก็รักษา มันคือคนละวันกัน แต่มันเปลี่ยนชีวิตนุกเลย นุกรู้สึกว่ามัน วันต่อวันนะคะ ทุกๆวัน ทุกๆอย่างในการที่ป่วยของนุกคือวันต่อวัน แล้วก็จากวันแรกถึงวันนี้นุกรู้สึกว่า นุกไม่เคยเครียดอีกต่อไปตอนเป็นผู้ป่วยมะเร็งเลยนะคะ วันแรกคือแบบเหมือนฉันจะตายแล้วเหรอ วันนี้คือแบบ ไม่กลัวอะไรเลยจริงๆค่ะ <laughs>
ออกมาจากการฉายแสง
ใช่ค่ะ ใช่
เป็นไงบ้างคะสำหรับครั้งนี้เห็นว่าแบบระยะเวลานานมาก
ใช่ นุกอยู่โรงพยาบาลประมาณสิบกว่าวัน จริงๆคนฉายแสงประมาณสามสิบครั้งนะคะ แต่ว่าของนุกว่าสิบ เพราะว่า เอ่อ คือก้อนมันเล็กมาก ก็เลยได้แค่สิบครั้ง แล้วก็จะบอกว่าไม่น่ากลัวเลยค่ะ แบบห้านาทีไม่เจ็บไม่ปวด แล้วก็ ชิลมาก ค่ะ
มันมีเอฟเฟกต์อะไรไหมครับผมกับครั้งนี้
ในครั้งนี้คือก่อนที่นุกจะเข้าไปฉายเนี่ยนุกปวดหัวก่อน คืออันนี้เล่าเฉยๆค่ะไม่ได้แบบว่า คือวันแรกที่ไปฉีดวัคซีนที่ปูไปฉีดวัคซีนมา แล้วนุกก็ไปด้วย รู้สึกว่าวันนั้นนะไม่ค่อยสบาย แต่ว่าอยากฉีด พอฉีดเสร็จปุ๊บกลับมาก็มีอาการที่แบบปวดหัว คือปวดหัวเลย หลังจากนั้นมาอีกอาทิตย์หนึ่งก็ปวดหนัก พอเข้าไปหาหมอก็คือหมอบอกว่าเหมือนมะเร็งขึ้นไปกระจายที่สมองเล็กมากๆ แต่ว่าสามารถฉายแสงสิบครั้งแล้วก็คุมได้ หนูก็เลยอยู่โรงพยาบาล เพราะว่าหนูอะมีอาการปวดหัว คุณหมอต้องต้องให้แบบยาลดบวมสมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยก็เลยนอนโรงพยาบาล
แล้วตอนนั้นเรามีความรู้สึกไงที่มันกระจายขึ้นไปแม้จะเป็นจุดเล็กๆก็ตาม
เอาจริงๆอ่ะนุกคิดว่าน่าจะเป็นมะเร็งอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นอยู่แล้วใช่ไหมคะ มะเร็งเต้านมเนี่ย เวลาที่เขาจะไปก็จะมี ปอดกระดูกตับสมอง
ก็คือ basic ของมะเร็งเต้านม
ใช่ค่ะเขาไปอยู่แล้ว แต่ว่านุกอะ คิดในใจนะว่าถ้าเป็นมะเร็งอะเราจะรู้สึกว่าโอเคกว่าที่เป็นที่สมอง เพราะเราไม่อยากเป็นอีกโรคหนึ่ง
อืม
คือเราเป็นมะเร็งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลับไปที่โรงพยาบาลที่เรารักษา คุณหมอก็วินิจฉัยได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามันมีข้อมูลอยู่แล้ว สุดท้ายก็คือ มันเล็กเล็กมากๆ กระจายแบบ กระจายไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สิบครั้งก็น่าจะคุมได้
อันนี้ก็คือเป็นผลพวงจากที่ฉีดวัคซีน
คือเราไม่แน่ใจแต่ว่ามันเริ่มต้นจากตรงนั้น ใช่ค่ะ
มันว่าอาการต่างๆมันเริ่มต้น
จากหลังฉีดวัคซีนแล้วมันปวดหัว
จากวันที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ปวดหัว ใช่ใช่
อ๋อแต่ก่อนหน้านั้นยังไม่ได้ปวดหัว
ไม่เคยเลยค่ะ คุณหมอบอกว่า
แล้วมีการเล่าคุณหมอไหมว่ามันเกิดจากอะไร
คือเอาจริงๆอ่ะก็ยังไม่สามารถที่จะ ตอบได้ชัดเจน แต่ว่ามันนุกเองนุกคิดเองนะคะว่ามีสิทธิ์เพราะว่ามันคือการกระตุ้นภูมิ นุกก็เลยคิดว่าถ้าสมมุติว่ามันกระตุ้นตั้งแต่มันยังเล็กก็ยังดี คือมันก็เจอเร็ว แล้วก็รีบคุมมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อการฉีดวัคซีนก็ไปกระตุ้นให้มันเชื้อมันไป
แสดงอาการ
ใช่
โรคที่เราเป็นอยู่
ใช่ อะไรที่ซ่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ที่คนเคยเป็น
ใช่ค่ะใช่
แล้วอย่างพอก้อนเล็กๆสิบครั้งนี่คือคุณหมอบอกว่ามันจะ
หายไปเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณหมอ
มันจะรีบไปเลย
คุณหมอบอกว่าตอนเนี้ยสิบครั้งคืออยู่แล้วเพราะมันเล็กมากแต่ว่าสุดท้ายเราก็คงต้อง
ค่ะ
follow up ไปเรื่อยๆว่าถ้ามันมีอะไรจุดอื่นหรือเพิ่มเติมก็ค่อยว่ากันอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างพอณตอนนั้นรู้เรามีจิตใจเรายังไงแป้วไหมครับหรือว่า
ใจนุกอะไม่ได้แป้วหรอกค่ะ แต่ว่ามันทรมานเพราะว่ามันปวดหัวมาก แต่พอตอนเนี้ยมันไม่ปวดหัวแล้วนุกก็นุกก็ ก็ไม่ได้กังวลขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเราก็คงต้องติดตามอาการไปเรื่อยๆ เพิ่งจะแบบฉายไอ้คีโมไป สิบแปด ครั้งเมื่อธันวา ตอนนี้ประมาณเดือนกุมภาก็ต้องฉายแสง มันก็รู้สึกแบบ โอ๊ยมาอีกแล้วเหรอ แต่ว่าก็ยังชิลได้อยู่ค่ะ
มันมีอาการแพ้อะไรต่างๆ
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลยใช่
ถึงก็บอกเราเป็นคนโชคดีมากที่กับบางคนเขาแพ้อ้วกหรือว่าต่อต้าน
จริงๆนุกอะแบบคิดเอาไว้แล้วในใจว่า ถ้าอ้วกก็คือแบบแพ้ท้องนะ คือคิดแบบ support จิตใจไปก่อนใช่ใช่ใช่พอมันมีอาการอะไรเราก็เลยไม่ค่อยกังวลมาก
ดูสวยไว้ แสดงว่าเราโชคดีกว่าคนอื่นที่เขาฉีดแล้วเขาแพ้หนัก
จริงนุกนุกก็คิดว่าน่าจะโชคดีเพราะว่าเราไม่ได้อ้วกมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีอาการแพ้คีโมอะไรเลย แต่ว่าพอมีอะไรนิดนึงนุกก็ไม่ค่อยไปกังวลกับมัน คือเราไม่ได้โฟกัสเรื่องของการเจ็บปวด พยายามที่จะแบบ skip ได้ก็ skip อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คุณหมอนอกจากนี้ยังจะต้องให้คีโมแสงอะไรอีกไหมคะหรือว่า
ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ มีแค่ follow อย่างเดียว
ก็คือรักษาตามอาการ
ใช่ค่ะ
เห็นว่าแบบพี่ปูก็คือดูแล
ดีมาก
ดีไม่ห่าง
<laughs>
อือฮึ ก็ต้องครับ เพราะ ก็จริง ๆ ก็อยู่ด้วยกัน สอง คน อย่างงี้ครับ เพราะว่าถ้าเกิด เขามีแสดงอาการใด ๆ อย่างเงี้ย ถ้าสมมุติเราไม่อยู่ข้าง ๆ เราจะไม่ ไม่ ไม่ได้สังเกต แล้วก็เวลาไปหาหมอ ก็จะเล่าเรื่องอะไรให้หมอฟังไม่ได้ว่า มันมีอะไรบ้าง อย่างสมมุติว่า ถ้าปวดหัวปวดขนาดไหน level ไหน อ้วกทั้งคืนไหม กินข้าวได้ไหม อันนี้เราต้องรู้ครับ อันนี้เราต้องรู้ว่า ลอง ต้องรู้ที่จะไปเล่าให้พยาบาล หรือว่าแม้กระทั่งเราลงจอด จอดรถที่ฉุกเฉิน ก็ต้องบอก เอ่อ คนที่ เอ่อ ใช่ พยา บุรุษพยาบาลที่เขาคอยเข็น อ่า วีลแชร์ คอยเตียงอะไรเงี้ยครับ เวรเปล อะไรพวกนี้ด้วย ก็ต้องบอกเขาว่าอาการเป็นยังไงบ้าง พอไปถึงหมอจะได้ โอเค แจ้งให้หมอทราบได้ในทันที
อย่างอย่างพี่นุ๊กซี่พี่ปูดูแลพิเศษยังไงบ้างหรือต้องมีแบบ
ครับ
เทคนิคหรือว่ามี
การเอาใจอะไรกันคะ
การเอาใจอะไรเป็นพิเศษไหม
ตอนที่เป็น ตอนที่คีโมอะครับ เขายังแข็งแรงอยู่นะ ยังไม่ค่อย ไม่ค่อยมี อ่า ไม่แพ้ไม่แสดงอาการอะไรมาก
ครับ
แต่ทีเนี้ยพอเป็นตรงเนี้ย มันทำอะไรไม่ได้ มันจะปวดหัวมาก ๆ แล้วก็ทานอะไรไม่ได้ พอ ท คนเราถ้าป่วย ถ้าทานอะไรไม่ได้แล้วมันน่ากลัว เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็พยายามหาอะไร ส สักอย่างที่แบบ อะ อันเนี้ยพอจะเรียกว่ากระเดือกลงไปได้ไหม <laughs> อะไรเงี้ย อันนี้อาจจะกินยาก อันนี้น่าจะกินง่ายกว่า ก็พยายามหาอะไรมันที่สามารถอะเคี้ยวง่าย ๆ แล้วก็กลืนลงไปให้มันมีสารอาหารบ้างอะครับ เพราะว่านี่กินน้ำอะไรเข้าไปปุ๊บก็ออกมาหมดเลย เป็นอย่างนั้นอยู่ประมาณเกือบอาทิตย์นะ ที่กินอะไรไม่ได้เลย อันนั้นน่ากังวลนะครับ พอตอนหลัง ๆ มา
กินได้
ใช่ พอได้ยาไปลดบวมทางสมอง อะไรอย่างเงี้ย พอทานได้บ้าง พอกินอะไรได้บ้าง ตอนนี้อยากกินแบบมีรสชาติหรือยัง อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องค่อย ๆ ปรับกันไป ต้องดูตาม ตามอาการครับ
เป็นคนใช้เลยแหละคนใช้
แสดงว่าพี่ปูก็เป็นนักโภชนาการไปเลย
<laughs>
เป็นนักโภชนาการเลย
ไม่ได้เป็นครับสังเกตเอาครับ
เออ
ดีไม่สังเกตถึงขนาดมีอ้วกอะไรออกมาบ้าง <laughs>
แต่อีกมุมหนึ่งพี่ปูดูเป็นห่วงและกังวลมากกว่านุ๊กซี่
ถ้าเราอยู่ข้าง ๆ เราจะรู้เลยครับว่า มันน่ากังวลไหม เพราะว่าตอนเขาหลับอะ มันจะ มันก็ยังมีอาการอยู่บนใบหน้านะ ถ้าสมมุติเขาปวดหัว มันก็จะมีคิ้วขมวด มีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องสังเกต ฉะนั้นเนี่ยเราจะหลับยากมาก
<laughs>
นอกเสียจากว่าเราจะเพลียหลับไปเอง
อืม
<chuckles> พอเพลียหลับไปเองได้สักพักนี่เขาตื่นหิว อ้าว ก็ต้องตื่นขึ้นมาอีก
เรียกอีกแล้ว
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยเห็น เห็นว่าคนที่ต้องดูแลคนไข้อะครับ ก็ต้องแข็งแรง ก็ต้องมีสติมาก ๆ ด้วยเช่นกัน
ไม่เคยคิดว่าเราจะได้ใช้พี่ปูแบ็คเฮดทั้งวันทั้งคืนขนาดนี้หลับอยู่ใช่ไหม พี่ปูปวดฉี่ตอนประมาณตีสามเขาก็
เออ
<gasps> อีกแล้วเหรอคือทั้งคืนเลยนะคะหนูเรียกเขาทั้งคืนเลยนะรู้สึกว่าโหสะใจมาก
อืม ใช่ แล้วเวลาหลับก็หลับเป็นตายอะครับ จริง ๆ
จริงๆทำไมทำไมถึงต้องนั่งรถเข็น
<chuckles> อันนี้เดินไม่ได้ครับ เพราะว่า นอนไป สิบ กว่าวัน นอน สิบ กว่าวันนี่คือไม่ได้ลุกจากเตียงเลยครับ ก็ลุกก็จะมีพยาบาลมาดูแล อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเดินไม่ค่อยได้ แรงไม่ค่อยมีแล้วเหนื่อย
ใช่
เหนื่อยเพราะว่ามันมีการฉายแสง มันมีการ อ่า ทานยา แล้วก็มีการฉีดยา เพราะว่าปวดมากก็ต้องฉีดมอร์ฟีน อะไรพวกเนี้ยครับ มันก็เลยทำให้การ control มันยังไม่ได้ ตอนนี้ก็ยังเวียนหัวอยู่ balance ยังไม่ค่อยได้ครับ
แสดงว่าก็ต้องเหมือนว่ากายภาพกับกล้ามเนื้อ
ใช่ ใช่ค่ะ
จริง ๆคุณหมอให้กายภาพ
คือเหมือนขาเราไม่มีแรงหลังจากที่เรานอนอยู่บนเตียงมาสิบกว่าวันหนูไม่เคยรู้ว่าแค่สิบกว่าวันทำให้เราไม่สามารถยืนเองได้
ใช่ครับ
คือลืมการเดินไปเลย
ขนาดนี้ ใช่ค่ะเหมือนแบบขาขานี่คือลีบแบบตกใจมากแล้วคือ
อือ
มันเหมือนเราไม่คิดว่าแค่สองอาทิตย์มันจะขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยคุณหมอก็บอกว่าก็ต้องใช้เวลาอะไรเงี้ยแล้วนี่เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลได้ ตั้งแต่วันศุกร์มันก็เลยยังไม่ค่อยฟื้นตัวเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ไม่ค่อยได้ครับ ครับ
ย้อนถาม moment วาเลนไทน์ค่ะ คุณนุ๊กลงแบบหวานมากว่าคุณปูแบบดูแลใจใส่สุด
<laughs> คือวันวาเลนไทน์เนี่ยนุกจะบอกว่าตอนแรกนั่งเขียนแคปชั่นอยู่แล้วก็เขาเดินออกไปข้างนอกก็ไม่รู้เขาหายไปไหนแล้วเราก็นั่งเขียนแคปชั่นก็น้ำตาซึมอยู่แล้วพอเขาเดินมาแบบมีดอกไม้เราแบบมันจริงๆแล้วจริงๆแล้ว ปกติแล้วเราก็ไม่ได้หวานกันขนาดนั้นแต่พอดีอาจจะช่วงร่างกายอ่อนแอจิตใจอ่อนแอเห็นดอกไม้เข้ามาก็แบบ
อือฮึ
<sighs> แค่นี้ก็มีความสุขมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องมาฉลองกันที่โรงพยาบาล <laughs> ใช่ ก็แบบเป็น คือเป็นวันวาเลนไทน์ที่แบบรู้สึกได้ว่าเหมือนป่วยแล้วก็มีคนรักอยู่ข้างๆมันเป็นวาเลนไทน์ที่ซึ้งมาก <laughs> ได้มีเขาอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เปลี่ยนบรรยากาศ
ค่อยเห็นมุม
ครับ
แบบนี้ของพี่ปูแบบเออจากบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยเราแบบอยากขอบคุณอะไรยังไงเขา
ครับ
จริงๆนุกอะพอนุกป่วยมาแล้วก็แล้วก็ได้ได้แบบได้มีเขาดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะนุกรู้สึกว่าไม่เคยคิดในใจเลยว่าเราจะได้เจอรักแท้ตอนเราป่วยตอนเราที่แล้วก็พอเราเราป่วยขึ้นมาจริงๆเรามีคนที่รักอยู่ข้างๆจริงๆอะรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดของนุกเลยโชคดีมากๆจริงๆที่มีเขาอยู่
มันคุ้มค่ามันคุ้มค่ากับการที่นุกเลือกเขาไหมเพราะนุกบอกว่าไปจีบเขาเองนุก
<laughs>
คือนุกเอาพูดจริงนุกอยากได้ผู้ชายคนเนี้ยแล้วมันได้เป็นทุกอย่างในชีวิตนะวันนี้
ว่าจะ
ใช่
ที่มันเป็นทุกอย่าง
ไม่เคยคิดเลยว่าแบบคนที่ฉันชอบตอนเด็กๆวันนี้เป็นแฟนฉันแล้วก็เป็นคนที่ดูแลฉันในวันที่ฉัน
เออ
<laughs>
ป่วยมันแบบที่สุดแล้ว <laughs> complete แล้วชีวิต
เราคิดว่าเราโชคดีขนาดไหน
โชคดีมากเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะแค่แค่การมีแฟนแล้วเราป่วยโหเรายังคิดเลยเขาจะทิ้งเราไหมแล้วนี่เรามีแฟนกูแบ็คเฮดแล้วเราก็ป่วยแล้วกูแบ็คเฮดไม่ทิ้งเรา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือนุกดีใจมากคือเหมือนมันไม่ใช่แค่มีแฟนเป็นดาราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีคนที่รักเราจริงๆอยู่ข้างๆแล้วก็เป็นคนที่ที่เราก็รักเขามากๆเหมือนกันแค่นั้นเองเลยค่ะ
ขอบคุณเขามั้ย
คุณนุกขอบคุณเขาไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลย
<laughs>
พี่ปูเองอะคะในส่วนของที่อยู่ข้างกายเราก็คอยแบบเป็นทั้งกำลังใจเป็นทั้งคนคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราต้องให้กำลังใจเขายังไงหรือว่าเรา
ก็จริง จริง ๆ มันมีจุดมุ่งหมายอะครับ ของ ของคนดูแลและคนป่วย ก็คืออยากแข็งแรงขึ้น ไอ้พูด ไอ้เรื่อง เรื่องที่จะหายขาดเลย อะไรพวกเนี้ย เราต้อง follow up ไปเรื่อย ๆ จนตามอาการอะครับ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดในทุก ๆ วันอยากให้เขามีอาการที่ดีขึ้น การดูแลมันก็เลยเป็น ไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่เรื่องหนักหนาอะไร เพราะว่าวันหนึ่งที่เขาไม่มีสติเลย หลับทั้งวันประมาณ สามสี่ วัน หรือมาวันหนึ่งแค่เขาลืมตาขึ้นมาแล้วก็หิว อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เท่านั้นก็มัน ก็ ก็ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย สิ่งที่เราตั้งใจมันใหญ่มาก
พองโต
ใช่ พอมันโตแค่นั้นเองครับ มันก็ทำให้เรารู้สึกแล้วว่าแค่นี้ก็เอาแล้ว อย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้ว แล้วต่อมามันก็จะแบบ พอมันดีขึ้นเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ เราก็จะเห็นเองนะครับว่า ประสิทธิภาพของการดูแลใกล้ชิดอะมัน มันดียังไงครับ
นอกจากเขาให้กำลังใจพี่ปูพี่ปูให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างในช่วงที่สามวันเขายังไม่ตื่นเลยเรามันต้องลุ้นในวินาทีของเราให้กำลังใจ
ลุ้น คือตอนนั้นเราลุ้นเลย ลุ้น ลุ้นทุกอย่าง ลุ้นเลยว่า เอ๊ะ พอจับหัว อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ปวดใช่ไหม ถ้าปวดเนี่ยอาการไม่ดีแล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะ จะลุ้นไปทุกอย่าง แต่ถ้าสมมุติว่าตัวเขาเองก็ต้อง อย่างนุ๊กเองเขาก็จะไม่ค่อยบอกหมดนะครับ บางทีก็บอกปวดแต่ไม่เป็นไรนิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะพยายามให้ซึ่งกันและกันนะ พยายามให้ไม่
ใช่
ไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งหนักใจมากนะครับ เพราะไม่งั้น มันจะ เขาเรียกว่ามันจะสะเทือนใจไป ไปด้วยกัน แล้วก็กำลังใจมันจะพากันห่อเหี่ยวกันไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นมันก็ต้อง บางทีก็มีลูกล่อลูกชนซึ่งกันและกัน
อืมใช่ใช่
นะครับ ในการสร้างกำลังใจให้กันและกันครับ
ต่างคนก็ต่างจะมีมุมเด็กด้วยเวลาเขาป่วย
<chuckles> ใช่ค่ะ
<chuckles>
นึกว่าเราสองคนไม่ได้พยายามที่จะ treat กันเป็นคนป่วยหรือคนไข้ คือถ้านุกไหวนุกก็จะให้เขารู้ว่านุกไหวจริงๆนุกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราเจ็บปวดจริงๆอ่ะเราก็อย่าฝืน พี่ปูเนี่ยจะเป็นคนที่เขาจะไม่ทำให้นุกเหมือนคนป่วย นุกก็รู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ดีมากๆ เพราะว่าคนป่วยจริงๆก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนมองเราเป็นคนป่วยเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราต้องการกำลังใจจากคนข้างๆต้องขอนะคะ เพราะมันสำคัญมาก นุกรู้สึกว่า แค่หนึ่งนาทีที่ได้เติมให้กันนะคะ มันพอแล้ว แล้วมันก็ต่อชีวิตไปได้ไปได้เรื่อยๆ วันต่อวัน นุกรู้สึกว่าการป่วยของนุกคือทุกอย่างสู้วันต่อวัน แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวค่ะ
เพราะแต่ตอนนี้งานดนตรีเริ่มเข้ามาแล้วพี่ปูต้องแบ่งเวลายังไงหรือว่าต้องหาพี่เลี้ยงมาดูแลเขาหรือว่ายังไง
ก็ ยกตัวอย่างล่าสุดนี่ผมไป ผมต้องไปต่างประเทศพอดีครับวันวาเลนไทน์ ก็ที่เอาดอกไม้ไปเสร็จปั๊บอีกวัน ผมก็ต้องไปพนมเปญนะครับ เสร็จ อันนั้นก็ต้องหาพยาบาลมาดูแล แต่ตอนนั้นน่ะมันอยู่ในช่วงเวลาที่เอาง่ายๆโรงพยาบาลไม่สามารถให้คนไข้อยู่คนเดียวได้ ต้องมีผู้ดูแลเท่านั้น ต้องมีญาติ ถ้าไม่มีญาติก็ต้องหาพยาบาลดูแล ก็โชคดีครับที่พยาบาลที่นั่นน่ารักมากๆ ก็จะมีสับเปลี่ยนกันมาดูแลนะครับ แล้วก็ ก็เลยโชคดีไปตรงที่ว่า
ไปทำงานได้
เราอยู่ด้วยกันมาจนค่อนข้างสนิทสนมกับผู้ดูแลเหล่านั้นครับนะ อยู่ก็เป็นเหมือนแบบเป็น
ใช่
ญาติ
เพื่อนอะ เป็นเพื่อนอะไรกันไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
<laughs>
ก็เขาก็มา มาช่วยดูแล แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าในวันที่ผมมีงาน อ่า งานเยอะๆเข้ามาจริงๆเนี่ย อ่า อันเนี้ยก็ต้องดูนะครับว่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่บ้านผมกับบ้านที่คุณแม่อยู่ คุณแม่แล้วก็ครอบครัวของผมอยู่นะครับ ก็อยู่ใกล้ๆๆกัน แล้วก็เขาก็ยินดีแล้วก็พร้อมที่จะมาดูแลนุกอยู่แล้วครับ
นุกซี่ก็ถือเป็นผู้หญิงที่โชคดี
ค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้คนมองว่าพี่ปูโชคดีที่ได้นุกซี่เป็นแฟนแต่ตอนนี้นุกซี่โชคดีที่ได้พี่ปูเป็นแฟน
ใช่เขาคงหวังว่าให้ให้หนูมาดูแลเขาตอนแก่ตอน
<chuckles>
ใช่ใช่เพราะเราพูดออกรายการตลอดไงก่อนหน้า
ป่วย <laughs> ใช่
เออเออ
นี้ไงคบกันใหม่ๆอ่ะ
สรุปป่วยก่อนอะไรอย่างเงี้
ก็ใหม่ๆ
ยก็ผลัดกันแล้วก็นุกคิดว่าหลังจากนี้ถ้าไม่มีอะไรก็น่าจะแบบไม่มีอะไรต้องห่วงคือถ้าถ้ากลับบ้านตอนหลังจากนี้ไปก็ไม่น่าจะต้องมีการที่จะต้องมามีคนดูแลหรืออะไรขนาดนั้นแล้วถ้ายังไม่ป่วยอะไรเงี้ยนะคะ
ก็ไม่อยากให้ใครเข้ามาในบ้านเยอะหรอกครับ ช่วงนี้
<laughs> ช่วงนี้
น่ากลัว
ช่วงนี้ค่ะ
โอเคครับ